สวัสดีครับ FC เนาะเช้านี้ที่ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวพาไปดูน้ำนะครับ วันนี้เรือ ไม่วิ่งนะครับ น้ำเยอะนะครับวันนี้ น่าจะมาจากทางเหนือแล้วเนาะ สวัสดีครับเช้านี้ที่ ข้างกระทรวงนะครับคลองผดุงกรุงเกษมเนาะจะให้ดูบรรยากาศ ปิดเทอมนะครับ จะโล่งนิดนึงเนาะถนน ดูถนนก่อน อันนี้หน้าโรงเรียนวัด มกุฏกษัตริยารามนะครับ อันนี้เป็นฝั่งประถมนะครับ มีสอง ทั้งประถมและมัธยมเนาะฝั่งนู้นก็ มัธยมนะครับถ้ามาติดต่อกระทรวงไม่มีที่จอดรถก็มาจอดได้ที่นี่นะครับชั่วโมงละ10 บาท มีทางวัด จัดบริการที่จอดรถให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นมาดูคลองกันนะครับ นี่คลองน้ำเยอะแล้วนะครับ ขึ้นเยอะแล้วเรือไม่วิ่งต้องนั่งรถเมล์มาเนาะเมื่อเช้า เมล์แดง53จาก โบเบมา ไม่ถึง2 นาทีนะครับ <laughs> รถติด <laughs> เดินมาก็ยังได้นะ เดินมาก็ จะนี่เยอะหน่อยไปดู ฝั่งนู้นนะครับ ไปดูน้ำดูน้ำเยอะนะครับ วันนี้นี่น้ำเยอะนิดนึง ก็น่าจะมา ทางเหนือกำลังลงมาแล้วเนาะ จากเจ้าพระยานะครับมีเชื่อมต่อเนาะคลองผดุง บรรยากาศTFC ครับ บรรยากาศจะโล่งๆเนาะ ตรงนี้ ปกตินี่รถติดยาวนะครับ เช้าอยู่นะครับ น่าจะเป็นถึง 25นะครับ26 5 26ปิดโรงเรียนเนาะปิดเทอม ปิดตั้งแต่ปลายกันยาแล้วเนาะ ให้ดูบรรยากาศ ก็ เตรียมร่มกันด้วยนะครับ เดินทาง น้ำเยอะน้ำเยอะนิดนึง เรือไม่วิ่งนะครับ วันนี้น้ำเยอะ เพราะว่ามี2กรณีที่ไม่วิ่งก็คือน้ำน้อยนะครับ น้ำน้อยก็เรือวิ่งไม่ได้นะดูตรงขีด น้ำเยอะก็ จะชนสะพานมันจะมีสะพานอยู่ฝั่ง ตรงแยกมัฆวานเนาะที่ต่ำนะครับฝั่งนู้นถ้ามองไป ฝั่งนู้นข้ามสะพานนี้ไปอีกนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เช้าๆนะครับ ไป แยก ตรงนี้นะครับปกติรถจะเยอะนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอม ปิดเทอมก็รถน้อยธรรมดา นี่ไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยเนาะ น้ำท่วม เมื่อวาน ทางรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ทางอยุธยาเนาะ อยุธยาก็ พื้นที่รับน้ำนะครับอยุธยา ชัยนาท ปทุม นนทบุรีฝั่งโน้นสุพรรณบุรี ก็จะเป็นปลายฝนนะครับปลายฝนฝนต้นหนาวแต่ก็ พายุก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ นี่แยก ที่ว่ารถติดเยอะแยกประชาธิปไตยเนาะ นี่ถ้าลงจากพระราม 8มา เลี้ยวซ้าย ให้ไปดู บรรยากาศ โอ้น้ำขึ้นเยอะอยู่ครับเนี่ย ที่เรือวิ่งไม่ได้ครับติดสะพานอันนี้ตัวอย่างให้ดูแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะมันจะมีตรงต่ำตรงแยกมัฆวาน มาจากราชดำเนิน ผ่านหน้ากระทรวงฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้น เป็นบรรยากาศ ไฟแดง จะให้ดู นี่แยก ประชาเกษม ตรงนี้ปกติ รถจะเยอะเนาะ อันนี้ปิดเทอมแล้วก็รถน้อยนะครับรถน้อย ดูให้ดูปกติตรงนี้จะรถเยอะ แยก ประชาเกษม นี่ก็ไปเรื่อยๆเนาะ ไปเยอะๆ ไปดูฝั่ง อันนี้เป็นสะพาน ที่จะข้ามไปหน้าคุรุสภานะครับฝั่งนี้ สะพาน ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็นเทเวศเนาะ เทเวศฝั่ง ถ้าเดินทางมากระทรวงนะครับหลงก็ถามได้ <laughs> ถามทางได้เนาะ FC นี่ครับน้ำเยอะอยู่ น้ำเยอะน้ำเยอะ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านเนาะ ไปทำงานแล้วครับ เช้าไปหาอะไร รับประทานก่อนตอนเช้าเนาะ โอเคครับ400กว่าท่านเนาะ ก็ นานๆไลฟ์ทีนะครับช่วงนี้ ก็เสาร์อาทิตย์ค่อยกลับ ไปไลฟ์ที่บ้านต่อเนาะบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำอยู่ฝั่งนี้ หน้าน้ำนี่เยอะนี่นะ คลองครับโอ้นี่ขึ้น เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวนี้ให้ดู360 องศาเนี่ยฝั่งนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ทั้งชายแดนเนาะ ชายแดนกัมพูชาพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยเนาะ แล้วก็ฝาก น้องๆนะครับฝากดูผู้ปกครองเนาะ เนื่องจากน้ำเยอะนะครับ ไปเล่นน้ำอะไรนี่ก็ สูญเสียช่วงปิดเทอมเนาะ ถึงจะว่ายน้ำเก่งนะครับอยู่กับน้ำมานานแต่ก็อย่าประมาทเนาะ ประมาท บรรยากาศ ให้ดูก่อนจบบรรยากาศ ฝั่งนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ น้ำเยอะ ชุ่มฉ่ำครับเมื่อคืน ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับในช่วงปิดเทอม <laughs> ปิดเทอมรถจะน้อย รถจะน้อยปิดเทอม ถ้าเปิดเทอมก็รถจะเยอะเนาะ นี่ก็ ติดตามนะครับติดตามกัน ฝั่งนี้ ก็ ทางโรงพยาบาลครูเนาะ โอเคนะครับก็ อัปเดตสถานการณ์เนาะ สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ700กว่าท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา นานๆทีนานๆทีบอก <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ